ในส่วนของบทที่ 4 นะครับ การใช้เทคโนโลยีและเครื่องมือที่สืบเนื่องมาจากหลักการวิทยาศาสตร์กายภาพในการดำรงชีวิตนะครับ จริงๆแล้วการใช้เทคโนโลยีและเครื่องมือนะครับ ปัจจุบันเนี่ยครับ ต้องยอมรับว่าเป็นยุคที่มีการใช้เครื่องมือดิจิตอลนะครับหรือเครื่องมือในอนาคตเนี่ยมาใช้ในการดำรงชีวิตอย่างแพร่หลายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การที่เราจะทราบว่าอัตราการเต้นหัวใจเราทั้งวันเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันอาจจะมีเครื่องมือเช่น Apple Watch หรือนาฬิกาดิจิตอลนะครับ สามารถมาบอกหรือเก็บข้อมูลของทั้งวันการกิจกรรมต่างๆของเราทั้งวันได้นะครับ อันนี้อันที่1นะครับ อันที่2แม้กระทั่งการออกกำลังกายวิ่งนะครับ หรือการออกกำลังกายต่างๆนะครับ สามารถวัดนะครับอัตราการเต้นหัวใจนะครับ วัดแคลอรี่ที่เราวิ่งนะครับว่าหรือกิจกรรมต่างๆที่เราใช้นะครับว่าเราใช้ ออกกำลังกายได้กี่แคลอรี่นะครับแล้วก็เวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยซึ่งอย่างที่เราบอกนะครับเราควรจะออกกำลังกายวันละประมาณ 15 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ขอให้สม่ำเสมอนะครับ หรือถ้าไม่ได้จริงๆก็อาจจะอาทิตย์หนึ่งควรจะออกถึง 3 วันถึง 4 วันต่อครั้งนะครับใน 1 อาทิตย์นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ การใช้เทคโนโลยีที่มาใช้นะครับ พวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เช่นการวัดการนอนนะครับการนอนก็คือการ sleep test ก็คือการแปะเครื่องดูว่าระหว่างที่เรานอนเนี่ยในระยะเวลา 6 ชั่วโมงเนี่ยเราได้ออกซิเจนเต็มที่หรือไม่เรามีการหยุดหายใจไหมนะครับ อันนี้ก็คือการใช้เทคโนโลยีที่เป็นเครื่อง sleep test นะครับมาใช้นะครับเพื่อดูว่าร่างกายเราเนี่ยได้ออกซิเจนอย่างพอเพียงหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงการออกกำลังกายต่างๆ ตาม ที่ฟิตเนสนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเครื่องที่มีระบบดิจิตอลนะครับ แต่การดีไซน์หรือการ เครื่องที่ออกกำลังกายทางฟิตเนสที่ได้มาตรฐานนะครับ จะทำให้ท่าทางหรือ posture หรือสมดุลในการวางท่าทางของเราเนี่ยครับเป็นไปอย่างถูกต้องนะครับ ถ้าเรารู้จักการใช้เครื่องมืออย่างเหมาะสมนะครับ เช่นถ้าเราไปฟิตเนสหรือเราไปออกกำลังกายนะครับ เราจะเห็นเลยว่าหลายเครื่องเนี่ยจะล็อกท่า position ให้เราจับนะครับ ตรงนี้แล้วอาจจะมีวิดีโอคลิปสาธิตที่ใช้ในการอธิบายการออกกำลังกาย นั่นก็ทำให้เราอาจจะไม่จำเป็นอาจจะต้องจ้างเทรนเนอร์ทุกครั้งนะครับ อาจจะมีเทรนเนอร์มาช่วยในบางครั้ง แต่ที่เหลือเราสามารถออกกำลังกายเอง โดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ หรือง่ายที่สุดเลยนะครับ คือการวิ่งนะครับ การวิ่งคือการออกกำลังที่เขาเรียกว่าใช้ต้นทุนน้อยที่สุดนะครับ หรือปั่นจักรยานนะครับ เราสามารถใช้นาฬิกาดิจิตอลนะครับ หรือ อาจจะโทรศัพท์มือถือดิจิตอลปัจจุบันที่วัดอัตราการออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ นะครับหรือจำนวนแคลอรี่ที่เราได้เผาผลาญนะครับจากกิจกรรมต่างๆ ออกกำลังกายของเรานะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีและเครื่องมือนะครับ ปัจจุบันเนี่ยได้มีการพัฒนาขึ้นไปอย่างมากนะครับ ซึ่งรวมไปถึงเทคโนโลยีในอนาคตที่เราอาจจะนำมาใช้ในวิทยาศาสตร์ การกีฬาหรือวิทยาศาสตร์กายภาพของเราได้เพิ่มขึ้น แหล่งข้อมูลและทรัพยากรสำหรับการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถหาได้อย่างกว้างขวางนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของ IT นะครับเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆที่เขามีการนำแสดงหรือโชว์อย่างเงี้ยครับ เราสามารถเข้าไปเรียนรู้รวมถึงหาข้อมูลในทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าที่ที่มีการเปิดการใช้งานข้อมูลอย่างแพร่หลายนะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีดิจิทัลในการมาใช้ในกับการดำรงชีวิตของเรานะครับ ครับก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้เทคโนโลยีและเครื่องมือที่ใช้นะครับจากสืบเนื่องมาจากหลักการวิทยาศาสตร์กายภาพในการดำรงชีวิตครับ